เอาละฮะสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Ride 4เหมือนเดิมนะฮะ แต่ว่าวันนี้เราจะมารีวิว รอบที่แล้วเรารีวิวเป็น R1 ตัวปี 2020 เนาะเป็นตัวธรรมดา ใช่ แต่ว่ารอบนี้เราจะไม่รีวิวตัว M แน่นอน เราจะทำมารีวิวคันอื่น ซึ่งทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าภาคที่แล้วผมบอกว่าผมจะรีวิวคันนี้ฮะ Suzuki GSS 1000แม่อันนี้เป็นปีใหม่นะ ผมขอเล่นปีใหม่ด้วยเนี่ย อันนี้เป็นตัว 2014 แม่ ผมจำไม่ได้แล้วซูซูกิเวลาเขาเรียกกันเขาเรียกแบบเป็นรหัสย่อแบบ L8 K8 อะไรเนี่ย สักอย่างแต่ว่าเนี่ยฮายาบุสะปีใหม่นะฮะ แต่ว่าผมไม่ลองดีกว่า เราจะมาลองตัวพันของตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวอีกนึงฮายาบุสะเอาไว้เป็นของแถมแล้วกัน นี่ฮะ แรงบิดอยู่ที่ 124.4 นิวตันเมตรนะฮะ แล้วก็แรงม้าอยู่ที่ 246 อาจจะช้ากว่า R1 นิดนึงโห R1 เบากว่านี่ว่ะแสดงว่าคันนี้บิดดีกว่า เครื่องยนต์ดีกว่านะฮะ top speed ไม่รู้ว่ายังไง แต่ว่าเราต้องไปลองขับดู เอาเป็นว่า อ่ะ เรามาลองขับกันดูดีกว่า เอ้ย เราต้องมาดูของแต่งกันก่อน คันนี้แต่งท่อ Akrapovic ซึ่งเอา Akrapovic เนี่ย ผมรู้สึกว่า Akrapovic ผมชอบดี มันเข้ากับรถคันนี้ที่สุดละ อาจจะมีคันอื่นที่เข้ากว่าแบบบางคนอาจจะชอบท่อ aero แบบมองหลังแล้วแบบมันเป็นท่อกระป๋องนี้ SC ก็เท่ไปอีกแบบดูแบบเต็มกว่าเดิมนะ ไม่เอาฮะ เราใช้ เอ้ยโยชิมุระก็ได้เหมือนกันนะ แบบดูแบบมีความคมดีเท่ดีแต่ว่าไม่เอา เอาอันนี้แหละ แล้วก็นี่เป็นเบรกแบบสุดแล้วนะ อันนี้โช้คก็แต่ง อันนี้สีไม่แต่ง สีโซ่เราก็แต่งไปแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นสีล้อไม่แต่ง แล้วก็แม็กเป็นแม็กของ BST เป็นคาร์บอนไฟเบอร์แน่นอนฮะ เราใส่ให้มันเบา นี่อันนี้แม็กเดิมมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราแต่งให้มันเดิมมากที่สุด มันก็สวยอยู่แล้วฮะ ผมรู้สึกว่าแต่งให้เดิมที่สุดมันดีแล้วอะถ้าแปลว่าแต่งให้มันเวอร์เกินไปหน่อยอะแบบพวกล้อเนี่ย ก็เท่นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบเดิมมันสวยกว่าว่ะเนี่ย แล้วก็ล้อก็เป็นอ้าวผมใช้เป็นของ Bridgestone แล้วก็กระจกก็ถอดออกอ่ะถ้ารถมีกระจกก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งผมว่ารถไม่มีกระจกมันดูสนามดี มันดูเท่ละอ่ะก็มีของแต่งแค่นี้เกมนี้มันไม่ค่อยแต่งให้เยอะเท่าไหร่ ถ้าอยากแต่งสวยก็มันไม่ค่อยได้เท่าชีวิตจริงหรอกเนาะ มา เรามาลองกับสนามเดิม North West 200 เราไม่ต้องปรับอะไรเลย อ่ะ อันนี้ผมขอใช้ยาง soft เลยแล้วกัน ผมไปเปลี่ยน setting มาแล้ว ให้มันแบบว่าปลดล็อกความเร็ว อุ้ย นี่ไง มาแข่งกับ S 1000 Double R เดี๋ยวเราไปแข่ง เดี๋ยวเรามาลอง ต่อไปเราไปรีวิว S 1000 ดีกว่า ฟังเสียงเครื่องนะ โอ้โห การเข้าโค้งดีมาก คันเร่ง ดูความเร็ว แป๊บเดียวบีดไป200แล้ว อุ้ย กดรีทำไมวะ อุ้ย มีตดด้วย โอ้โห มีเสียงตดด้วย อุ้ย อย่า แหกเข้าโค้งเฉยเลย อ่ะ ไม่เป็นไร ไหนๆก็ล้มละ รีใหม่ดีกว่า อุ้ย อะไรวะ สไลด์เฉย แหม ถือว่าเข้าโค้งดีนะ เบรกก็เบรกดีเหมือนกัน ดู เบรกไม่อยู่แล้ว อันนี้ ไม่ น่าจะมาแรงเกินไป อ่ะ เดี๋ยวเราเบรกก่อนจุดใหม่ เฮ้ย ได้อยู่ เอาฮะ มาลอง top speed กันดู กับยาง soft โอ้โห รถมันแรงมากเลยนะ รถมันแบบเล็กคันเล็กๆอ่ะ ต้องผ่อน อุ้ย เมื่อกี้นี้ไป200กว่าๆแล้ว มาเนี่ย ตรงนี้ยาวๆเลย ไป300แล้ว เราทีเดียวเราไปตั้ง setting ใหม่ R1 เราวิ่งไม่สุดเลย อุ้ย 312 ก็มีแต่320แหละ โอ้โห อุ้ย 317 โอ้โห แรงจริงๆ แหม่ เป็นรถที่โคตรแรง เดี๋ยวเราไปลองสนามอื่นดีกว่าฮะ เอาฮะ เรามาลองกับสนามใหม่ เป็นสนามเนอร์เบิร์กลิงนะฮะ เป็นสนามที่อยู่เยอรมันแล้วแบบว่าโหดสุดละ อุ้ย แข่งกับ CBR 1000 ฮะ เดี๋ยวเรามาลองการขับดูฮะ แหม ที่เห็นตัวหนังสือขี่ๆอยู่ตรงพื้นก็คือ สนามนี้เป็นสนามที่แบบว่า เอาคนมันพลาดเยอะ แบบว่าจะเรียกว่าตายเยอะก็ได้ เพราะว่าสนามมันยาว 20 กว่าโล โอ้โห 20 กว่าโล สนามแข่งนะที่แม่งขยันทำชิบหายรอบนึง รอบนึง 20 โลอะ สุดมากฮะ ไม่กล้าเปิดคันเร่งเลย เปิดคันเร่งคือหลุดแน่นอน ได้ไหมฮะ เราปรับเป็นบอท easy 20% อุ้ยเชี่ยเข้าใส่แล้ว อะไรวะ จอยลวน แต่รถมันแรงนะ ซูซูกิอ่ะ อุ้ย มีท้ายสะบัดนิดนึง ตอนนี้ต้องเบรก โอ้โห รถลอยเลย เบรกไม่อยู่ด้วย โอ้โห ดูนะ อุ้ย มันหยุดไม่อยู่เลยอ่ะ อุ้ย ท้ายลอยฮะ รถมันหนักหน้า ไม่ต้องเบรกก็ได้ ไม่เบรกก็แย่แล้ว โอ้โห หลุดโค้งเหมือนเดิม โอ้โห NPC แม่งไม่ล้มเลยวะ แม่งแบบ มันรู้ไง มันคำนวณมาถูกไง ถ้าไม่มีใครชนอะไรมันก็แบบว่า เกมนี้มันทำ AI มาดีอะ เอ้ย เชื่อลืมเลยว่าเกียร์ลืมปรับยางเลยอะว่าอยู่ทำไมมันเข้าโค้งแล้วมันหลุด ว่าอยู่แล้วทำไมขับล้อแล้วมันสะบัด ไอ้เชี่ยปรับใช้ยางมีเดียม โอ้โห โอ้โห สุดยอดฮะเกมนี้ อุ้ย สับเกียร์ทีคือแบบหน้ายกอะ โอ้อันนี้เปิดคันเร่งเต็มเลย ไม่เป็นไรมี traction control ให้อยู่ ชอบจริงๆ ปีนี้น่าจะคันเร่งไฟฟ้านะ โอ้ อยากได้รถจริงเลยอะ โอ้ ถ้าเป็นไปได้ผมไม่มา ลองในเกมอะ เดี๋ยวอนาคตเราไปลองรถในชีวิตจริงดีกว่า โอ้โห เชี่ย เดี๋ยวอันนี้เราลงเกินเยอะเกินไปละ ผมว่าเราต้อง หยุดเกมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวมันจะยาวคลิปมันจะยาวเกินไป อ่ะ เอาเป็นว่า คลิปนี้ ใครชอบอะไรก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พอดียอดซับมันน้อยมาก แต่ว่าคนดูเยอะมาก ไม่ได้เยอะหรอก แต่ว่า10กว่าวิวขึ้นอ่ะ แต่ว่าอย่างน้อยก็ กดซับให้หน่อยแล้วกันนะ ช่วยกดซับหน่อยฮะ เพราะว่าอยากได้ยอดซับ ยอดไลค์ก็ยิ่งดีนะฮะ คนจะได้ดูเยอะกว่าเดิม เอาเป็นว่าสลับ เกม Ride 4 GSS 1000R เราขอ หยุดไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ